โรงเรียน Attarkiah อิสลามียะห์ เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ที่ถนนตรีรัตน์ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน และนักเรียนหญิง สามพันสิบเก้า คน จำนวนครูผู้สอน สองร้อยแปดสิบแปด คน ประกอบด้วยครูหญิง หนึ่งร้อยหกสิบหก คน และครูชาย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน โดยมีหลักสูตรการเรียนการสอนรายวิชาสามัญ ควบคู่กับรายวิชาอิสลามศึกษา
بسم الله الرحمن الرحيم.
หลักสูตรสามัญศึกษาช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลักสูตรอิสลามศึกษา แบ่งออกเป็นสี่ช่วงชั้น ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบสอง โรงเรียน Attarkiah อิสลามียะห์ ก่อตั้งโดยนายหะยีดาโอ๊ะ หะยีมะดีเยาะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันมีนายอุมาตอยิบ เป็นผู้รับใบอนุญาต นายไพศาลตอยิบ ผู้จัดการโรงเรียน นายลูซานตอยิบ ผู้ช่วยผู้จัดการโรงเรียน นายมะยิ ยะยา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอับดุลรอยะ มาหะมะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นางพัชรินทร์ หะยีอาแว ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และนางมาริเยาะ มนุกูล ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน Attarkiah อิสลามียะห์ แบ่งออกเป็น แปด ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายแผนงาน ฝ่ายธุรการการเงิน ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ฝ่ายกิจการนักเรียน และฝ่ายอาคารสถานที่ โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นผู้รับผิดชอบในแต่ละฝ่าย
ทางโรงเรียนได้มีการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน
หลักสูตร อี พี คือ English Program. Many subjects have been taught in English.
With confidence, my students will speak English like a native English speaker.
برنامج اللغة العربية بمعهد Attarkiah الإسلامية هو المنهاج التعليمي الذي يهتم باللغة العربية ويستخدمها كلغة وسيطة في عملية التعليم والتعلم داخل الفصل الدراسي.
وإن برنامج اللغة العربية حقيقة تدرس فيه جميع المواد الدينية باللغة العربية بحتة.
هذا البرنامج مهم جدا في هذه الأيام لأنه يعلم الطلاب باللغتين العربية والإنجليزية، حيث أن العربية لغة القرآن الكريم والإنجليزية هي اللغة العالمية.
أنا مسرورة جدا بهذا البرنامج لأنني أستطيع أن أتحدث باللغتين في الحياة اليومية.
I'm very glad to study in A E P because we can learn Arabic and English together.
โครงการเตรียมอุดมศึกษา ยู พี University Preparation สามารถทำให้ดิฉันได้เรียนกับอาจารย์มหาวิทยาลัย และได้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมพร้อมสู่รั้วมหาวิทยาลัย และเข้าสู่คณะที่ตนเองใฝ่ฝันได้ค่ะ
หลักสูตร ยู พี เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมาก ทำให้มีการกระตุ้นนักเรียนให้เกิดความสนใจ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความรู้เพื่อไปสอบแข่งขัน เลือกคณะดีๆเข้ามหาลัย
โรงเรียน Attarkiah อิสลามียะห์ หนึ่งสถาบันแห่งความภาคภูมิใจของชาวนราธิวาส เป็นแหล่งเพิ่มพูนความรู้และสติปัญญา ทั้งสามัญศึกษาและอิสลามศึกษา เปรียบเสมือนดังแสงสว่างนำทางสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในอนาคต รวมถึงปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม จนเป็นที่ยอมรับของสังคมภายนอกต่อไป